มาพี่น้อง ใช้เวลาปิด ปิดเนี่ยเราเราปิดไว้กี่วันนะ ที่เรา ที่ลอตโต้ทำนี่ น้อยสุดก็คือสามสิบหกชั่วโมง เวลาปิดนะ ไม่ได้พวกเราไม่ได้ใช้น้ำดิเตาที่ลอตโต้พาทำ ไม่ได้ใช้น้ำหลับดิ เอาอากาศไปดับมันนะ ปิดเลยไม่ให้มีอากาศเข้าอากาศออก ถ้าใหม่ๆใครใครขุดเตาใหม่ๆนี่ใช้เวลา สามสิบหกชั่วโมง ส่วนมากก็คือลอตโต้นี่ จะ จะจุดตอนกลางคืนจุดประมาณนี้แหละราวๆนี่แหละคือ สี่ห้าโมงเย็น สี่ห้าโมงเย็นแล้วก็ ไปนอน ก่อนจะนอนก็ประมาณ ต้องหลีไว้นะ ระยะเวลาเผาก็ข้ามคืนจนถึงหกโมงเช้านี่แหละบางบางทีก็สี่ตีสี่แล้วแต่ไม้ แต่เวลาปิดนี่ใช้เวลา สามสิบหกชั่วโมงคือตื่นมาแล้วก็ปิดปิดปุ๊บ แล้วก็ข้ามไปอีกคืนนึง อีกคืนนึงแล้วก็ ตอนเช้า ตอนเช้าตอนตอนบ่ายนะเปิดเลย ทำอย่างนั้นมาโดยตลอดเด้อ เตาที่ลอตโต้พาพี่น้องทำเนี่ย ไม่ต้องใช้น้ำดับหน้าเราก็ไม่ต้องไปดึงโกยรดน้ำให้มันหน้าไหม้นะ ปิดแล้ววันนี้หนีไปไหนไปไปเลยนะ คือเร็วเร็วสุดที่เคยทำก็คือเนี่ยแหละ มันไม่ใช่สามสิบหกชั่วโมงหรอกมันจะเท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบสี่ บวกอีกหกเอ้า สามสิบประมาณนั่นแหละสามสิบขึ้นเอาให้แน่ใจเตาใหม่เด้เตาใหม่ เตาเก่ามันจะมีรอย รอยรั่วนะรอยแตกหลายอย่าง อย่างต่ำๆเลยก็คือ สามสิบชั่วโมงนะที่ที่ลอตโต้ทำ ลืมลืม ได้เยอะอยู่เลยเนี่ย สองเตาสองเตาสองเตาพอกิน ถ้าถ้าใครหวังพึ่งให้เป็นเงิน มาช่วยในด้านเกษตรนะ เผาแล้วก็ไปไหนก็ไปนะความหมาย <laughs> ใช่ไหมนะ อย่าให้แน่ใจจริงๆเอาให้มันเตาเย็นจริงๆก็ สองวันซะสี่สิบแปดชั่วโมง นะ ทำช่วงมีลมนะพี่น้องนี่ช่วงเปิดเตา แล้วตัวก็จะมานี่ครับบายๆเอาขึ้นปุ๊บเอาไม้ลงเลย ลงปุ๊บก็จุดเลย แต่ถ้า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 เรามีสองเตานี่แล้วมันจะ โอ้ยต้องเผื่อเผื่อดิ ตั้งแต่ สี่ห้าโมง เช้าดิ เตรียมเตรียมเตรียมเดี๋ยวไม่ทันสองเตาเหนื่อยดิทำอยู่คนเดียวนี่หู แทบไม่ทันแล้ว แต่ว่าเตาเดียวนี่สบายสบาย <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ขายแล้วให้แต่แม่เพราะแม่ย่างไก่อยู่ตลาด สบาย แล้วก็ เอาหมดนะทั้งเปลือกทั้งอะไรเอาหมด เย็นปะ ไม่รู้ไอ้พวกไม้มัน <laughs> ไม้อะไรนะไม้ไม้บลูทูธนี่มันกี่บาท ยังไม่เคยดูเลย ว่าจะซื้อมาใช้อยู่พี่น้อง <laughs> ยากแต่กับไซส์ <laughs> ไอ้ไม้นี่แหละ <laughs> เห็นปะ ดูเพื่อความบันเทิง เผื่อใครอยากมาใช้ชีวิตแบบนี้นะ สบายดีเด้ อยากนอนก็นอนเด้ แต่ว่าขายของให้เป็นพี่น้อง ขายของให้เป็น ขายของให้เป็นก็อยู่ได้ นะ รู้จักปลูกรู้จัก ขายแต่ถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้นี่ เจ้าไม่ต้องไปเร่ขาย เขาใช้กันอยู่ทุกวันมันมีแต่ไม่พอไอ้เรื่องถ่านนะสำหรับสำหรับช่างลอตโต้ ไม่พอนี่คนก็ถามหาแต่ว่า มันเบาลงนะเราได้งานด้านอื่นแล้วก็ จับงานด้านอื่นซะตรงนี้ก็เบา คือมันผิดโรคเลยพี่น้อง เป็นภูมิแพ้เป็นหืดหอบ หืดหอบเนี่ยมันไม่ได้เป็นประจำได้เป็นแบบ ถ้าร่างกายร่างกายเราอ่อนแอมันก็จะ ตันตอนคืนนะ ขี้เสลด ขี้เสลด หายใจแทบไม่ออกต้องลุกขึ้นมานั่นแหละไม่ลุกขึ้นมาก็มานั่ง สมาธิกลัวมันจะลงแต่ก่อนไม่เคยกินยาด้วย พ่อแล้ว พ่อมียา ก็เลยให้กินทุกวันนี้ก็ได้อาศัยยา ใส่อย่างนี้เลยเด้อ ตับด้วยนี่ ไม่ดีอยู่ ใหญ่ๆก็แตกด้วย ถ้าคนเขาซื้อนี่เขาเขาอยากได้แต่แบบนี้นี่ เขาไม่อยากได้เปลือก แต่ถ้าเราใช้เองเราใช้เปลือกดิ ใช้หมดดิ ตรงไหนที่มัน การแข่งขันกันเยอะนี่ก็ จะลำบากเยอะ เรื่องขาย แต่ที่นี่ไม่มีแล้ว ไม่ค่อยมีคนทำด้วย ถ่าน ตอนหน้าฝนนี่หาซื้อหาซื้อยากเลยเด้ เนี่ยมันคืออีกส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิต ในการพึ่งตนเองนะ สำคัญเลยตรงนี้ เราจะไม่ได้ ยากกับไป หาเตาแก๊สนะ ชีวิตเราก็จะ slow life นิดหนึ่งเด้ เราจะเป็นคนใจเย็นๆดังฟืนดังไฟมันก็ใช้เวลาใช่ไหมมันมีเวลาของมันก็มันจะติดฟืนติดไฟ ถ้าเราจะกินอะไรแล้วก็ ต้องก่อไฟไว้ ไว้เผื่อ เดี๋ยวได้เท่าไหร่ ถุงขาดไป ใส่หมดไม่ได้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะแป๊บหนึ่งนะครับ สต็อปไปก่อน นะสามสี่ชั่วโมงขึ้นเด้อ ปิดเตาปิดไม่ได้ใช้น้ำเด้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้ว ได้ห้าพี่น้อง ถ้าถ้าถ้าคิดดีๆก็ได้สี่ หนึ่งสองสามสี่ ถ้าเอาเย็บปากแบบ เย็บใส่กระสอบแบบคลายนะจะได้สี่ ตอนนี้เป็นไม้เล็ก เลี้ยงไม้ไม่ค่อยดีนะเลี้ยงแบบปกติ ได้สี่นี่ แล้วก็ เอาขึ้น เอาขี้เถ้าขึ้น แค่นั้น นะครับ ถ้าใครไม่ มายิงจังๆนี่ไม่ค่อยอยากจะมีใครทำเท่าไหร่ดิ เรื่องว่าเผาถ่านเนี่ย <laughs> ถ้าคนที่เขาไม่ เออพึ่งตัวเองจริงไม่ ไม่เลย จะว่ามันลำบากนะพี่น้องความหมายนะ แต่บางที ความลำบากบางสิ่งบางอย่างมันก็สบายใจนะสำหรับ ช่างลอตโต้ก็จะว่าอย่างนั้น มันลำบากก็จริง แต่มันสบายใจ เราไม่ต้องไปเย่อแย่งแข่งขันกับใคร เราใช้ชีวิตอยู่แบบ กับสิ่งที่เรามีนะ พูดตรงว่าคนที่ เขาจะมีความสุขก็คืออาหารนะนะ เราที่เราดิ้นรนขวนขวายกันอยู่ทุกวันคืออาหาร อาหารเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง อย่างอื่นก็เป็นความหลง หลงว่าจะดีอย่างนั้นอย่างนี้นะความหมาย เราก็เลย เขามีอะไรมั่งเราก็อยากมีมั่งเหมือนเขานะ มันเลยทำให้ สังคมลำบากตัวเราเนี่ยมันทำให้เราลำบากขึ้นนะ เสร็จแล้ว จะสี่ปีได้อีกเดือนมีนานี่ก็ครบสี่ปีละ ที่อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้ก็เดือน กันยา แต่ว่ามีนานี้ออกมาทำแล้ว ตามนู่นทำนี่ปลูกนู่นปลูกนี่ ถูกทางมั่งผิดทางมั่งหลายสิ่งหลายอย่างนะพี่น้อง ขนาดงานด้านออนไลน์ของลอตโต้ก็เรื่องงานลอตโต้ยังได้เบาๆเลย ช่วงพักนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปขายในกลุ่มนะ ทำเยอะๆมันก็เหนื่อยเด้ มันเหนื่อย รวยแล้วตายนี่ไม่เอาเด้ <laughs> ขออยู่แบบ <laughs> พออยู่พอกินแล้วก็มีความสุขดีกว่านะ ยังยังรู้เลยว่าถ้าเขาไปขายในกลุ่ม Facebook มันมีหลายกลุ่มนะเป็นเรื่องพี่น้อง เดือนเดือนหนึ่งเป็นสิบงานเลยเจอมาแล้ว ทุกวันนี้ก็รอรอรอ แต่ใน YouTube นะเบาเบาพลังลงมา บางทีก็บ้าพลัง <laughs> บ้าพลังก็เข้าไปขาย เงินส่วนนั้นก็ได้เยอะอยู่ ได้อยู่มีนั่นมีนี่แหละแต่เงินเกษตรกรนี่ได้เครื่องมือนะแต่ถ้าใครมีเครื่องมือครบอยู่แล้วหรือ ฐานะทาง ครอบครัวดีแล้วนี่ มันไม่เหนื่อยมากพี่น้องทำเกษตรไม่ค่อยเหนื่อยมากหรอกมีแต่ได้ ได้นะ ได้ความรู้สึกดีๆได้ความสุขนะได้สิ่งหลายอย่าง ช่างก็มาฝากแค่นี้แหละนะ ไม่มีอะไร ในช่องก็จะเป็น งานเรื่องช่างกับ ชีวิต ของคนคนหนึ่งที่เขาออกมาพึ่งตนเองนะทำเกษตรอยู่เพียงลำพังก็ประมาณนั้นแหละนะครับ แค่นี้นะพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ